All New Yaris That's right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย All New Yaris That's Right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณนะครับนะฮะถึงเวลาที่เราจะมาตรวจ demo จากน้องๆทางบ้านกันแล้ว ขอต้อนรับพี่โจเหมือนเพชรอมราครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจครับ
สวัสดีครับ โอ้วันนี้เรามีเพลงอะไรบ้างครับพี่ปอ
ครับ วงแรกเลยนะครับกับเพลงแรกเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ชื่อเพลงว่าใครสักคนนะฮะ
ครับผม
จากวงมหาชัย
โอ้โหนี่ที่บ้านทำไอติมมาหาเนี่ย
ไอติมกะทิเงี้ย
ไม่น้องชอบกินไอติมมหาชัย อย่าเพิ่งไปพูดถึงเรื่องไอติมฟังเพลงกันก่อนเลยแล้วกันครับไปฟังกันครับ
ยืนคนเดียวเปลี่ยวใจ ก็ไม่รู้เมื่อไรจะผ่านพ้น ทนมาจนอ่อนใจ ก็ไม่รู้ต้องทนอีกเท่าไร ถึงจะผ่านพ้นไป คอยเพียงใครสักคน ทำให้ฉันข้ามคืนที่โหดร้ายคงมีจริงใช่ไหม คนที่ฟ้าสร้างมาให้คู่กัน แล้วอยู่แห่งหนใด อยู่กับความเหงา ชินชา ทำให้ใจมันอ่อนและล้าเหลือเกิน อยู่คนเดียวกับใจเงาเงาแค่อยากจะมีใคร สักคน เข้ามาทำให้ความเหงาจางหายไป ได้แต่รอคอยหนึ่งคนนั้นเขาอยู่ที่ไหน
โอ้ยังไม่เข้านี่เพิ่งเข้านะ
โอ้โห
แบนเพิ่งมา
ครับอ่ะ เอาละครับเป็นไงบ้างครับเพลงนี้
เหมือนเดิมก็คือเล่ารู้เรื่องไหม
ครับ
เล่ารู้เรื่อง
ครับ
แล้วก็มีชื่อเพลงอยู่ในฮุกไหมมี
มี
ครับ
แต่ว่าติดนิดเดียวคือ เหมือนเฉลยไปก่อนไคลแม็กของเขาคือใครสักคน
ครับ
อืม
แต่มันดันไปอยู่ในท่อน verse
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับไอสิ่งที่มันเก็บซ่อนเอาไว้พยายามตามหาพยายามเหงาพยายามอะไรทั้งสิ้นเนี่ยมันดันไปถามว่า ต้องการใครสักคนไปซะแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่า อ้าวมันดันจบเรื่องไปแล้ว
อืม
ทำให้เรื่องมัน
มัน
มันไม่ได้
วนๆอยู่
จุดน่า
มาสู่
ที่เดิมใช่
สนใจมันถูกปล่อยไปแล้ว
จุดที่มันควรจะต้องไปอยู่ตรงคำจำตรงท่อนฮุกเนี่ยมันดันถูกเล่นไปแล้ว
ครับ ครับ
เออ
มันก็เลยรู้สึกว่า พอเราได้ยินคำนี้
ครับ
อีกรอบหนึ่งในท่อนฮุกเนี่ย
ครับ
มันเลยรู้สึกว่า
รู้แล้วว่าเป็นยังไง
มันเบาไปแล้ว
มันกลายเป็นองค์ประกอบที่มันเป็นแบบแค่เฟอร์นิเจอร์แล้ว
เออ เออ
มันไม่เหมือนการเล่นคำใช่ไหมฮะอันนี้มันเหมือนแบบว่าเฉลยไปแล้ว
ใช่ครับใช่ครับ เฉลยไปแล้ว
อืม
เพราะนั้นเนี่ยถ้าทางที่ดีก็คือควรจะเก็บคำนี้ไว้เพราะว่ามันเป็นชื่อเพลง
ครับ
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 แล้วก็ควรจะให้มันได้ยินบ่อยๆในฮุก
ครับ
อืม
แต่ว่า
คือถ้าจะมาเล่นคำอาจจะมาเล่นในฮุกแทนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
เล่นในฮุกแทนอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ เมโลดี้ก็สวยดี
ครับผม
นะครับก็ ดนตรีก็อาจจะดีไซน์ให้แบบว่า
ให้มันมี curve อะไรกันนี้ไหม
ยืด ยืดยาวอย่างนี้มาก่อนแบบ <laughs> ว่า
<laughs> มี intro จากเปียโนมาก่อน
เล่น intro จากเปียโนมา
อันนี้โอเคไหมครับเท่าที่ฟังมันดูน่าสนใจไหมครับหรือว่ามันอาจจะรู้สึกว่ายาวไป
สำหรับผมก็คือมันก็อาจจะเป็นดีไซน์ในการบิวเข้าก็คือ
อืม อืม
ครับ
แบบว่าค่อยๆ take ขึ้นไป
ครับ
อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าผมแค่รู้สึกว่า band มันเข้าช้าไปหน่อย
อ่า
แค่นั้นเอง
มันจะมีท่อนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามาแล้ว
มาแล้วฮะ
มาละ
อะไรเงี้ยแต่ไม่มา
เออนะฮะ
ดันไปเข้าตรงจบฮุกอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
มันก็รู้สึกว่า ด้วยเพลงแบบนี้มันจะทำให้มันฟังแล้วมันน่าเบื่อ
ครับ มันเริ่มย
มันเริ่มยืดยืดไปแล้วก็ผมว่าท่อนแต่ละท่อนเนี่ย
ืดแล้ว
A B hook เนี่ยมันยาวเกินไป
ครับ
อืม
ผมว่าน่าจะ มันเหมือนกับไม่มีเรื่องเล่าแล้วแล้วก็มาเล่าแค่เรื่องเดิมๆวนอยู่อย่างเงี้ย
อืม วนไปวนมาไปเรื่อยๆครับ
ถ้าสมมุติว่าเราคิดอะไรไม่ออกแล้วเนี่ย เราขยับมันเข้ามาก็ได้จริงๆท่อน
อืม
pre hook ไม่จำเป็นต้องเป็น
ก็จะเป็น
8 บาร์ก็ได้เป็น4 บาร์ 2บาร์
4 บาร์ ครับ
หรือว่าท่อน verse เป็น4บาร์แล้ว
หรือจะไม่มีท่อน
ท่อน ไม่มี
ไม่มี verse
pre-hook
ก็ได้
เออ
ก็ได้
ใช่ครับ หรือเอา hook ขึ้นก่อนเลยก็ได้อะไรเงี้ย
ฮะ
อ่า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 
ครับมันก็แล้วแต่ดีไซน์ไม่ต้องเป็นแบบสูตรที่ต้องมี
ครับ
verse pre hook แล้ว hook ก็ได้
เรียกว่า one song one form ก็คือแต่ละเพลงก็มีฟอร์ม
ใช่ครับ
ของเพลงนั้นไปเลยก็ได้ไม่ต้องตามสูตรเดิมๆ
ใช่ครับ ใช่เพลงนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าท่อนมันยาวหมดทุกอันมันก็เลยดู
ครับ
อืม
ยืด
ครับ
พอยืดเสร็จปุ๊บดนตรีก็ไม่ค่อยไม่ได้ปลุกเร้าอะไรไป
ต้องแนงนองแนงอีกทุกอย่างแบบไม่อือฮึอือฮึ
มันก็เลยแบบชวนให้หลับไปหน่อย
อ
อืม
คือถ้าสมมติว่าในเมื่อ
ืม
intro จะยืดขนาดนี้ละ
อ่าฮะตรงกลางต้องกระชับขึ้นนิดนึงใช่ไหมครับ
กระชับเสร็จปุ๊บเข้า band เลยเพื่อให้มันน่าสนใจตื่นเต้นขึ้นเร้าใจขึ้นกำลังตา
อือฮึ ครับ ครับ
คือเหมือนดึง
มหาใครสักคน
ดึงความสนใจอะไรอย่างงี้
ดึงความสนใจ
ดึงกลับ
ด้วยใช่ไหม
กลับเข้ามาแล้วกลับมาถึงท่อน
มาอือฮึ
verse ค่อยหยุดก็ได้
อ่า
หยุดเสร็จเฮ้ย
ให้มาอุ๊ยขึ้นมาอีกทีนึง
ให้มันแบบว่าค่อยๆเป็น curve ไล่ขึ้นไปเป็นกราฟงี้ก็ได้
เพราะตอนนี้มันมาเป็นแท่งอีกแล้ว
แท งเสร็จ
ตอนนี้เราสังเกตได้ว่าประสบปัญหากันเยอะเรื่องของว่าการไล่อารมณ์เพราะว่ารู้สึกว่าหลายๆน้องๆหลายๆคนก็คืออารมณ์จะมาเป็นแท่ง
เออ
เรียบไปหมดเลยอะไรเงี้ยไม่มีการแบบค่อยๆเพิ่ม dynamic หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะต้องไปลองดูกันอีกทีหลายๆวงนะครับ
ลองดูครับแต่ว่าการวางแผนในการสร้างเพลงสักเพลงหนึ่งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไล่กราฟเป็น
ครับ
take เป็นอย่างนี้สามเหลี่ยมมันอาจจะเป็นรูปคลื่นก็ได้
อ่า อาจจะเป็น ขึ้นมาก่อนก็ได้แต่ขอให้มันอย่าเป็นแท่งขนาดนี้
ขึ้น เป็นแท่งปุ๊บมันจะรู้สึกว่าเราไม่อยากฟังต่อแล้ว
อ่
ครับ
พอมันถึงจุดหนึ่งมันก็จะเบื่อละ
า
อืม
อ่า
เพราะถ้าสร้างความน่าสนใจเราอาจจะตื่นเต้นหน่อยนึงไปตรงท่อนฮุกมีพัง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 ปั๊บหยุดไปก็ได้หรือ
เออ
อ่า
อะไรก็ใส่เข้ามาเพื่อให้มันแบบว่า
ครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งหลับนะอะไรอย่างเงี้ยคือเรียกร้องความสนใจของคนฟัง
อ่า ครับ
มันก็จะทำให้เพลงมันน่าสนใจขึ้นนะครับผม
อืม อืม
อืมอันนี้ต้องลองไป
แล้วก็ปัญหาเดิมเลยก็คือเรื่องร้อง
การร้องเหรอฮะ อืม
เพี้ยนอีกแล้ว
อ่า
อืม
นะครับแล้วก็ ใส่ใจกับเรื่องโน้ต
ครับ
นิดนึงแล้วก็ผมว่าอารมณ์ของการร้องเนี่ยยัง มันเท่าไปกันหมด
ครับ
เพราะด้วยเพลงที่มันเท่ากันอะไรเงี้ย
อืม
เราอาจจะต้อง ร้องมันอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย
ครับ
ครับ
คืออาจจะต้องบิว ให้มันเกิด dynamic ในการร้องเพิ่มขึ้นใส่แบบว่าเขาเรียกว่าสำเนียงเข้าไปอีก
อืม อือฮึ
ใส่พวกการหายใจเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกแต่ตอน
อืม
อืมอืม
นี้มันก็
ดีไซน์เรื่องของการร้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมให้รู้สึกแตกต่างในแต่ละท่อน
ลอย ดีไซน์ร้องแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็ระวังเรื่องโน้ตสำคัญที่สุด
อืม
อืม
เป็น
ก็คือ
นักร้องเนี่ยสำคัญสุดคือต้อง
แม่นโน้ต
ต้องฮิตโน้ตให้ถึงโน้ตพอดี
แม่นโน้ต ใช่ครับต้องฮิตโน้ตใช่ครับ
จริงๆไอ้กราฟที่ว่าเนี่ยบางทีเราอาจจะเติมไปพวกคอรัส
ใช่
อืม
ก็ได้อาจจะไม่ดนตรียังไม่มาก็ได้ก็เติมคอรัสก็ช่วยเพิ่มความแตกต่างของอารมณ์ได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ แก้เบื่อได้
อืม
ครับผม
คือถ้าไม่ปรับดนตรี
นะฮะ ก็อาจจะเพิ่มสีอย่างอื่น
ให้มันมีความน่าสนใจขึ้นก็ต้องมาดูที่ร้องแล้วล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
อืม
ใช่ครับ
ก็มีหลายส่วนที่ทำได้นะครับ
คือดนตรีน้อยๆอย่างเงี้ยผมว่าภาระหนักเป็นที่นักร้อง
ร้องเออ
อ่าใช่
ถ้านักร้องร้องแบบโอ้โหฟังแทบจะไม่มีดนตรีเลยก็ได้
โอ้โห
มันก็ช่วยได้
ใช่
คือมันก็จะคลายความน่าเบื่อไปได้เอง
ครับ
อืม
แต่นี่คือมันเท่ากันไปหมด
อือฮึ
คือต้องไปเข้มเรื่องร้องอีกนิดเดียว
ลองฝึกฝนกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับถ้าต้องให้คะแนนครับพี่โจครับ
นะครับ ครับผม เพลงนี้ให้6คะแนนครับ
6 คะแนนนะครับ
ครับ
ครับผม
ไม่เป็นไรครับเก็บเป็นกำลังใจแล้วลอง ไปฝึกฝนเพิ่มเติมนะฮะแล้วส่งกันเข้ามาอีกแล้วกันนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้เพลงที่2เป็นของใครครับ
เพลงที่สองนี่ลำบากใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าชื่ออ่านยากมากเลย
ทำไมฮะ
ชื่อวงว่าปอมจอนี่ชื่อเพลงว่าแองเทืองแอม
<laughs> โอ้โห
แองเทือง
แองไปเทืองอะไรแอม
แอม
แองเทืองแอม
แองเทืองแอ
เป็น
ภาษา
ม
ภาษา
อังกฤษหรือเปล่าหรือว่าภาษาต่างชาติหรือ
อะไรบ้างครับ
คือตอนนี้ผมว่าพี่โจอาจจะพูดในเรื่องของ
เปล่า เริ่มสนใจ
ชื่อเพลงมาตลอดตั้งแต่เราเคยวิเคราะห์วิจารณ์เพลงมาวงนี้ก็เลยอาจจะแบบว่า
ครับ
เอาเลย
เล่นใช่ไหม
เอาสิ
แหลม
เล่นชื่อ
เอา
เลย
เพลงใช่ไหม
โอเค
จัดให้
เดี๋ยวขอฟัง
งั้นเราไปลองดูครับว่าเพลงชื่อเพลงนี้จะเกี่ยวอะไรกับเพลง
ครับ
ครับ
นี้บ้างไปฟังกันครับ
เพลงนี้ฉันแต่งขึ้นมาเพื่อเธอ แต่ไม่ได้ให้เธอ อยากให้คนอื่นได้ฟัง เพลงนี้ฉันอยากจะร้อง ดังๆ แต่ไม่ให้เธอฟัง อยากให้คนอื่นได้รู้ กลัวเธอนั้นจะเข้าใจ สิ่งที่อยู่ข้างใน มันเก็บไว้มานานแองเทืองแองแต่ไม่อยากให้เธอรู้ ว่า แองเทืองแองแต่ไม่อยากให้เธอฟัง อยากบอกดังดังแองเทืองแองแองเทืองแอง เทืองแองเพราะฉันกลัวเธอจะหายไป เพลงนี้ฉัน
โอ้โห
โอ้โห
ค่อนข้างจะลึกล้ำหลายความหมายเหลือเกิน
เอาละครับถือว่าถกกันทั้งห้องส่งเลยนะครับ
มองหน้ากันแบบว่าคืบคาบคืบคาบเลยไม่คิดว่าจะมีอยู่ในท่อนฮุกด้วยคำนี้
เออสรุปแล้วเป็นอะไร
โห ไอเทืองแอม
ไอ้เทืองแอมปะ ไม่แน่ใจนี่กำลังถกกันทั้งห้องส่งเลยนะตากล้องทีมงานทุกฝ่ายนะครับตอนนี้กำลังวุ่นวายมากประชุมกันอยู่ว่า
คือเป็น
อะไรนะยังไงนะแต่ถ้าให้เดาใช่ไหมครับ
ไอ้เทืองแอมเหรอครับ
อืม
คือแอมนี่คือเป็นประเทือง
ประเทือง
อะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้โหมันล้ำลึกไปเนาะ คือสมมุติว่าถ้าจะสร้างคำอะไร
หรือว่าตอนนี้วัยรุ่นเขาฮิตคำนี้อยู่แล้วผมไม่รู้เนี่ย
ใหม่เนี่ย
search ได้ไหมหรือไง
ไม่น่าจะนะ
ไม่น่าใช่นะฮะโอเค
ผมว่าน่าจะเป็นโอเคการแต่งเพลงเนี่ยบางทีเราเข้าใจคนเดียวเนี่ย
ครับ
มันก็ผิดเหมือนกัน เราต้องสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจด้วย
อืม ครับ
แล้วก็อย่างไอเทืองแอมมันก็เป็นคำที่ ใหม่ดีนะครับแต่มันไม่รู้เรื่อง
ครับ อื
โอ
ม
มันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเพลงที่ฉันแต่งแต่ไม่ให้เธอฟัง
้
ครับ
มันแปลว่าอะไรเพลงนี้ฉันไม่อยากฉันอยากให้คนอื่นฟังแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ
อืม
อืม
แองเทืองแองแอม
อ๋อเออนะ
แล้วมันไม่เกี่ยวอะไรเลย
คือเราพยายามจะคิดกันตั้งแต่แรกแล้วเอ๊ะมันเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า
อาจจะเป็นภาษาที่เราไม่รู้จักหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้
แต่ มันก็นะ
หรืออาจจะเป็นลัทธิของน้องเขาที่
คือ อะไรอย่างนี้
มีภาษาใหม่
ค
อ่ะก็ลองดู
ือถ้าสมมติว่าจะเขียนเพลงให้กับวงกว้างฟังเนี่ยก็คือต้องเป็นคำที่แบบมันสื่อความหมายหน่อย
มันน่าจะมีนัยยะของการที่จะเล่าอะครับ
อ่า
ครับ
ไม่ใช่อยู่ดีแล้วก็โพล่งออกมาโดยที่แบบอยากจะพูดอะไรก็ได้อะไรเงี้ยบางทีมันน่าจะมีความหมายที่ลิงก์ถึงการเล่า
ครับ เออ
ครับ
หน่อยนึงก็ได้หรือ
ครับ
อืม
แบบ หรือเช่นแบบ บ้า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 อะไรอย่างงี้ก็ได้เช่นแบบสมมุติอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อืม อะฮะ
เออ
ให้มันรู้ว่ามันจะแปลว่าอะไรอยู่แต่ว่าอันนี้มันเหมือนกับว่า
ครับ
บางทีการแต่งเพลงมันไม่ควรจะต้องแจกโบชัว
ครับ
คือมันควรจะต้อง
เออ
ไม่ต้องไปอ่านคำประกอบต่อมันถึงจะรู้เรื่องไม่มันต้องฟังแล้วรู้เรื่องเลย
ใช่ รู้เรื่องเลยไม่ควรจะต้องไป
อะฮะ
search Google ว่ามัน
ครับ
แปลว่าอะไร
คืออะไรมัน
อืม
อืม
ควรจะต้องเข้าใจเลยแล้วก็
ครับ
มันจะได้อินด้วยคนฟังเขาจะได้รู้สึกว่าเพลงนี้ความหมายดีเนาะเพลง
อืม มัน อืม
เออ
นี้แม่ง
ตรงกับเราไหมอารมณ์มันใช่ไหมอืมๆๆ
ฟังแล้วรู้สึกใช่อะไรเงี้ยครับผม มันก็ถามว่าการสร้างอะไรใหม่ๆมันดีครับแต่ว่ามันต้องสื่อสารด้วย
ดี
ครับ
ครับ
ถามว่าเป็นครีเอทีฟที่ดีนะ
ครับ
อืม
คือแต่ว่าปรับอีกนิดนึงให้รู้เรื่อง
อืม ปรับวิธีคิดคือว่าการคิดแบบนอกกรอบอะโอเคแล้วแต่ว่าทีนี้ให้มันรู้เรื่องทำยังไงให้มันรู้เรื่องเท่านั้นเอง
ปรับวิธีคิด ถูกต้อง ใช่ครับ
อืม
นะครับ
แล้วก็ดนตรีก็ผมว่าก็โอเคก็ดู alter ดี
อืม
คือมีสไตล์ของตัวเอง
ดูย้อนยุคดีดูมีสไตล์ของตัวเองร้องก็ แนวนี้เขาอาจจะร้องไม่ค่อยตรงใช่ไหมครับ
<chuckles> ไม่
หรือว่ายังไง
<laughs> อาจจะมีบ้าง
ก็คืออาจจะเป็นสไตล์
ครับ
สไตล์
อาจจะเป็นสไตล์
ของสายเพลงนี้
เป็นสายเพลงนี้เพราะว่าโอเคมันก็เข้ากับแนวเพลงเพราะว่า
อืม ครับ
อ่า
แนวนี้เขาอาจจะต้องใช้ gut feeling สูง
ครับ
อืม
ก็ใส่เข้ามาได้เพี้ยนบ้างอะไรบ้างมันก็เป็นสไตล์
ครับ เป็นแบบดิบๆนิดหนึ่ง
อันนี้เราไม่ว่ากันเพราะว่าถือว่าเป็นสไตล์พยายามหาวิธีการนำเสนอนะครับ
อา ครับผม ครับ
ก็ แต่ว่าติดแค่อย่างเดียว
ชื่อความหมายนี่
อืม
ความหมายของเนื้อเพลงมันไม่รู้เรื่องจริง
แหละ อืม ครับ
มันทำให้ไม่เข้าใจในสิ่งที่จะสื่อสาร
ๆมันสับสน
แต่ถ้าถามว่าเพลงนี้จำไหมเนี่ยตอนนี้ผมจำ
นะครับ
จำ
มากเลยนะครับไอ้เทืองแอมฟังแล้วแบบ
คือมันก็ได้
แบบ
<laughs>
ความแบบ
ได้อารมณ์มากเลย
อา
มันก็ได้ความแปลก
แต่ไม่รู้ความหมายว่าแปลว่าอะไร
ครับ แล้วก็ไม่แน่วันหนึ่งอยู่ๆถ้าเกิดมันปั๊บขึ้นมาอยู่ๆคำนี้มัน
กลายเป็น
อาจจะเป็นคำที่แบบทุกคนพูดออกมาแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่เล่าต้องเล่าถึงคำนี้ว่าทำไมถึง พ่นคำนี้ออกหรือ
เดี๋ยวมีข้อสรุปแล้ว
ใช่ อ๋อ อ๋อ
โอ้
โอ๊ย สำเร็จ
เดี๋ยว
ใน
แล้ว
เดี๋ยว
ที่สุดเราก็รู้
คือ
อ๋อ
ทีมงานบอกเรามาว่าเป็นภาษาเวียดนามบอกว่า
ภาษาเวียดนาม
ครับผม
ฉันชอบคุณ
อ๋อ
อืมโอเคคือ
ผมชอบคุณ
พอดีมันอาจจะเป็นภาษาที่ไม่ใช่สากลที่ทุกคนจะรู้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ แบบไม่ใช่ที่เราจะทราบไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือภาษาอะไรอย่างนี้
อืมๆๆเป็นภาษาแบบเฉพาะทาง
ครับ
โอเคโอเค
ซึ่ง
คือมีนัยยะอยู่
อาๆๆ
โอเคโอเคแต่
ถ้าอย่างงี้ล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห
การหยิบเอาภาษาต่างประเทศมาใส่ในเพลง
ดีนะมาก่อนที่จะแบบปิดช่วงอ่ะ
คือถ้าเพลงนี้อยู่ในประเทศเวียดนามก็น่าจะ
โด่งดังเลยที
อืมถ้าไปร้อง
ได้
เดียวอ่ะ
Concert ตรงโน้นอาจจะ
ได้อยู่แต่ว่าก็ติดอีกอยู่ดีเพราะว่า
ครับ
ดันเล่ามาว่าไม่อยากให้ฟังเพลงนี้แต่งไม่อยากให้ฟัง
อืม
แล้วอยู่ดีไปบอกว่า
ฉันรักเธอ
ไอเทืองแอม
ไอ้เทืองแอมเนี่ยแอมเทืองแอมเนี่ย
อืม อืม
มันก็หักล้างกันอยู่ดี
ขัดแย้งกันนิดหนึ่ง
ขัดแย้งกัน เพราะนั้นมันก็น่าจะพูดว่า ฉันมีคำหนึ่งแต่ไม่อยากบอกเธอเป็นสิ่งที่ฉันเก็บไว้
อืม ให้มันไม่ได้อยากบอกตรงๆอะไรอย่างงี้อา
อะไรเงี้ยฉันไม่ได้อยากจะพูด
อืม
ไอ้ตรงนี้ออกไปแต่ว่าไม่ใช่ไม่อยากให้เธอฟัง
อะฮะ อา
เออ
แต่ว่าฉันไม่อยากพูดตรงๆ
อืม
ฉันพูดอ้อมๆไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้าพูดตรงๆหรืออะไรก็ได้เลยพูดเป็นภาษาอื่นขึ้นมา
ใช่
อืม
แต่ว่าด้วยเนื้อเขาดันพูดว่า เขาแต่งเพลงนี้แต่ไม่ให้เธอฟัง
อ๋อ
อืมตั้งแต่เปิดหัวมา
ฉันจะใ
คือ
เลยอืมๆ
ห้คนอื่นฟัง แล้วอยู่ดีๆเป็นแบบว่าฉันชอบเธอ
อืม
มันก็รู้สึกว่ามันหักล้างกันอยู่ดี
อ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยไอ้คำเนี้ยโอเค
ื ม
ดีละ
ได้ความหมายละถือว่ามีครีเอทีฟไม่ผิด
อ่า
ครับ
ครับผมครับ
อะไรละ ก็เอาคำนี้เป็นตัวตั้งแล้วย้อนขึ้นไปดูว่ามันรู้เรื่องหรือเปล่า
ครับ อืม
ย้อนกลับไปดู
เล่าให้มันมาสู่คำนี้ให้ได้
ใช่
เออเออเออ
แล้วก็ตรวจการบ้านตัวเองว่าเฮ้ยเราเล่ามาเนี้ยความหมายความสำคัญของไอ้สิ่งที่เราจะพูดเนี่ย
ครับครับ
ครับ
มันให้ความสำคัญพอหรือยัง
อืม
ตอนนี้คือเหมือนกับว่าเขาพยายามสับขาหลอก
อืม
อ่าแล้วดันมาหลอกด้วยภาษานี้อีกมันเลยยิ่งงงกันไปกันใหญ่
แต่ว่าสับขาหลอก โอ้โห หลอกสองชั้น มันก็เลยรู้สึกว่ามึนตึบนิดนึง
<laughs>
อ่าอ่า
ครับ
นะครับแต่ก็ถือว่ามีครีเอทีฟที่ดี
อ่า
มีวิธีคิดที่ดี
ดนตรีก็โอเคเท่ดีเป็นแบบ
ครับผม
alter ดี
ยิ่งการนำเสนอยิ่งโอ้โหเดี๋ยวนี้นะฮะมี
โอ้โห
production ถ่ายมาไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ
ครับครับ ยอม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 ก็ได้
อ่า ยอม
คือ
ยอมก็ได้
ยอมยอม
อันนี้ยอมแล้วใช่ไหม
ยอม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 
ยอมยอมยอม ถ้าให้คะแนนครับเรื่องของเพลงครับพี่
ผมให้7คะแนนเลยอะ
โอ
7 คะแนนเลยนะค้รับ
ในโทษฐานที่ผมไม่เข้าใจคุณเอง
อ่า
ผมผิดเองผมผิดเองผมผิดเอง
ได้ครับยังไงแต่ฝากนิดนึงคือเรื่องของการเล่ามาสู่คำที่แบบมันแปลกตรงนี้เนี่ยใ
ครับ นิดนึงนิดนึง
ครับ
ห้มัน
ครับ
ฮุกเข้ามาอีกนิดนึงน่าจะดี
อืม
ดีครับดี
คราวหน้าส่งเข้ามาจะได้8ได้9เลย
โอ้โห
แล้วอาจจะฮิตไปเลยก็ได้นะครับ
อ้าวไม่แน่ไม่แน่นะครับ
อืม
มันเกิดอะไรก็เกิดขึ้นได้
ครับผม
อ่า
เพราะว่าหลังจากวันนี้เนี่ยคนน่าจะเข้าใจมากขึ้นแหละ
แอง แอมเนี่ยแหละ
คนอาจจะไปแองเทืองแอมกับใคร
นะฮะ
กับ
ก็ตามก็ได้
คือเหมือนแบบเป็นอีกหนึ่งภาษาที่เริ่มใช้กันแล้ว I love you อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
บอกไอ้นี่อันนี้มีภาษานี้เข้ามา
เดี๋ยวผมจะเอาไปใช้แล้วเนี่ยหลังจากเนี้ย
นะฮะ ก็ลองดูนะครับผมโอ้โหยอดเยี่ยมดีวันนี้ดีมาก
โอเคโอเค ได้ยัง ไงสำหรับเบรกนี้ยังไงต้องขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับ Toyota All New Yaris That's right ที่สุดของความใช่ในสไตล์คุณ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ด้วยช่องทางรับชมที่หลากหลาย ทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ที่ช่อง 10 และ 133 หรือรับชมผ่านสัญญาณดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 76 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทางแอปพลิเคชัน โดย search คำว่า GMM Channel ทั้งในระบบ iOS และ Android GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี